ครับสวัสดีครับผม NattaCh ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับ trailer ของ Live Action หรือภาพยนตร์ของมุมมองนักอ่านพระเจ้าในชื่อ Omniscient Reader The Prophecy ครับ trailer ตัวนี้ออกมาได้พักใหญ่แล้วครับเสียงตอบรับเท่าที่ผมสังเกตเห็นคือโดนแซวค่อนข้างเยอะครับคือเราก็ไม่อยากจะคาดหวังเท่าไหร่ว่ามันจะดีแบบโคตรดีเอาแบบเห็นแล้วว้าวก็พอแต่เท่าที่จับความรู้สึกตัวเองแล้วก็ได้แค่ก็ดีนะ ประมาณนั้นถึงตรงนี้ผมว่าคุณผู้ชมทุกคนก็คงจะเคยผ่านตา trailer ตัวนี้กันมาหมดแล้วดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดคุยกันในมุมมองของนักอ่านนิยายแบบเราๆกันเนาะแบบสบายๆครับสบายๆที่แปลว่าไล่จับกันไปทีละเฟรมเลยละกันลุยกับพวกเราไป ซีนแรกครับคิมดกจาจ้องหน้าจอมือถือผมพยายามมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีใครที่ย้อมหัวสีขาวบ้างใช่ครับคิมนำอุนผมพยายามหาคิมนำอุนอยู่แต่ก็หาไม่เจอครับ ซีนถัดมาเป็นหน้าจอมือถือที่น่าจะเปิดไว้ที่นิยายตอนเริ่มเรื่องเนื้อหาในหน้าจอคือรถไฟจอดกลางสะพานดงโฮจะดงโฮหรือทงโฮก็น่าจะไม่มีประเด็นมากแต่ที่เป็นประเด็นคือแค่เปิดมาก็ไม่เหมือนกันเลยเหรอเอาเลยเหรอคือในฉบับนิยายที่เราอ่านกันเนี่ยครับมันเปิดเรื่องขณะรถไฟวิ่งอยู่ใต้ดินแถวแถวสถานีใต้ดินอับกูจองแล้วดำเนินเนื้อเรื่องจนไปถึงสะพานทงโฮใช่ไหมครับแต่มาทรงนี้น่าจะตัดแล้วครับไปเปิดเรื่องที่สะพานทงโฮเลย Rushing Quest ไปเจอสะพานเลขคู่เลยจะได้จบๆแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเปิดเรื่องเนี่ยคิมดกจากำลังหัวเสียเรื่องนิยายตอนจบไม่มีบทส่งท้ายใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่าในหนังเนี่ยจะใส่มายังไงหรือจะไม่ใส่มาเลยแบบ คุยกับคุณสังอาเรื่องจักรยานหายอยู่ดีๆก็รถประสบอุบัติเหตุกลางสะพานแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าเอ้ยนี่มันเหมือนในนิยายที่เรารักเลยนี่หว่าชิบหายแล้วหรือว่า ประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้น ถัดมาก็จะเป็นซีนรถไฟที่น่าจะเบรกหรือชนกับอะไรสักอย่างเด็กใส่เสื้อสีเขียวๆนั่นผมว่าน่าจะเป็นอีกิวยองครับเหมือนมือสองมือของน้องเขาน่าจะประคองกล่องหรือโถใส่อะไรสักอย่างครับกล่องใส่แมลงแน่ๆครับ ถัดมาครับซีนนี้คิมดกจายูซังอามองหน้ากันพร้อมกับมีเสียงประกาศจากระบบว่า
ดาวเคราะห์8612ขอยุติการให้บริการนับตั้งแต่บัดนี้
ยูซังอาเลิกลักได้น่ารักมากครับดีครับดีดี <laughs> ยังไม่เห็นคิมนำอุนฮะบีฮยองที่น่าจะโผล่ออกมาฉากนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นฉากซูมเข้าไปที่หน้าของคิมดกจาที่เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ้ยนี่มันหรือว่าเขาคิดในใจว่าเดี๋ยวนะ ในนิยายมันเริ่มแบบนี้เลยนี่ว่าแล้วภาพก็ตัดเป็นภาพมุมสูงของสะพานทงโฮและไอตัวที่เหลืออยู่ใต้น้ำครับอิกทิโอซอรัสใช่ไหมครับ ฉากรถไฟเหวี่ยงคนไปมาก็ไม่มีอะไรน่าพูดถึงผมลองไล่ๆดูทีละเฟรมทีละเฟรมแล้วครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ แต่ฉากต่อไปนี่สิครับน่าสนใจสุดๆ ฉากจุงฮยอกคว้าเน็กไทคิมดกจาอยู่ริมสะพานพร้อมทั้งถามว่าแกเป็นใคร ในนิยายต้นฉบับเนี่ยดกจาไปกวนส้นมือผู้ย้อนกลับจนได้ไปนอนเล่นในท้องอิกทิโอซอรัส 2-3 คืน และได้ทำสัญญาทาสกับเบียยองในท้องไอตัวที่ว่ายน้ำใต้สะพานนั่นใช่ไหมครับ ทีนี้กลับมาที่ซีนนี้เป็นซีนที่อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำสภาพสะพานนี่เละเทะไปแล้ว แต่จุดที่ดึงสายตาได้อย่างนั่นคือไอใยขาวๆที่อยู่บนสะพานน่ะนะครับ มันคือใยอะไร ถ้าให้ผมเดาใยนั่นน่าจะเป็น Deus Ex Machina สะพานเลขคู่ที่กลุ่มดาวแทรกแซง scenario เพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ครับ คือตอนนั้นสะพานทงโฮมันขาดใช่ไหมครับ แล้วข้ามกันไปไม่ได้ไอใยขาวๆที่เราเห็นก็อาจจะเกิดจากการช่วยเหลือที่ว่าเป็นเส้นใยที่เชื่อมระหว่างสองฝั่งของสะพานทำให้คนที่เป็นคู่ข้ามไปได้ แล้วคิมดกจากับจุงฮยอกก็ต้องไปด้วยกัน แล้วพอข้ามไปใกล้ถึงแล้วยูจุงฮยอกก็อาจจะเกิดเอะใจว่าไอ้เชี่ยนี่รู้มากจังว่ามึงใครเนี่ย <laughs> ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามซีนนี้นะเดาไปเรื่อยแต่ผมว่ามีเขาแน่ๆเพราะไอ้ใยขาวๆเนี่ยไม่น่าจะเกิดจากสัตว์ประหลาดประเภทพ่นใยแน่ๆครับซึ่งในต้นฉบับก็ไม่มี และทีมงานสร้างหนังคงไม่เอาอะไรมั่วๆมาใส่แง่นะครับฮะ อะไรนะครับพวกมั่วใส่ปืนเข้ามาเหรอครับอ๋อเรื่องปืนยกไว้ก่อนครับยกไว้ก่อน <laughs> ในทางกลับกันครับอาจจะมีคนถามว่าเอ้าพี่แล้วถ้าไอ้ใยขาวๆนั่นเป็นสะพานเลขคู่จริงทำไมมันดูไม่อลังการเลยครับเอฟเฟกต์มันแห้งๆเกินไปหน่อยไหมผมก็จะตอบว่านี่ดูตรงนี้ก่อนดูพ่อหนุ่มสองคนที่อยู่ในฉากดีๆนี้รอบๆตัวเนี่ยยังมีออร่าสีเขียวอยู่เลยครับออร่าจากภาวะเอกฐานไง ภาวะเอกฐาน ไม่ใช่เหรอครับ ฉากเขียวของ background ตอนถ่ายทำสินะครับครับ ทีม CG ระดับเอาแสงเขียวมาอยู่และจะถามหาความอลังการจากสะพานเลขคู่เนี่ยนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกแน่นี่มันตัวอย่างหนังมีเวลาปรับปรุงคุณภาพอีกพักใหญ่ก่อนหนังฉายครับอ๋ออีมินโฮในลุคของจุงฮยอกค่อนข้างดูดีอยู่ครับเอาจริงเอาจังสายตาแลดุดันเอาเรื่องอยู่ครับ ไปต่อที่ฉากต่อไปครับแชซูบินในบทของยูซังอาแน่นอนว่านี่คือเหตุผลหลักอันดับหนึ่งในการจะไปดูหนังเรื่องนี้ของผมครับพล็อตทั้งหมดของเรื่องนี้อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตอนนี้ครับ <laughs> ในฉากนี้เราเห็นอะไรบ้างเราเห็นว่ายูซังอามีใหญ่ๆรอบตัวเหมือนเป็น skin ใช่ไหมครับนั่นคือใยแมงมุมอลักเน่ของอารีแอดเน่ไม่ผิดแน่ครับและเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ฉากหลัง 2-3 ตัวน่าจะเป็นหมาขวามือนั่นมีคนโดนหมากินไปแล้วครับและสุดท้ายตัวละครลอยอีกแล้วครับยูซังอามีออร่าของภาวะเอกฐานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เขียวเขียวรอบตัวเหมือนสองคนตะกี้เลยครับ <laughs> เล่นหยุดดูทีละเฟรมก็เป็นแบบนี้แหละครับถ้าปล่อยให้ภาพมันวิ่งไปก็เนียนตาอยู่นะเนียนตาอยู่ ดาบเหล็กอีฮยอนซองครับ ถือโล่ก็มาวะ <laughs> เบียวเบียวจังวะดูแล้วจั๊กจี้ในใจไงไม่รู้ครับพวกไอ้พี่แกถือโล่ด้วย คนถัดมาที่โผล่มาแค่เห็นหน้าแวบๆจองฮีวอนครับ ดาบเดิบอะไรยังไม่มีครับเพราะอยู่ในช่วงต้นอันนี้ถูกต้องแล้วครับ นี่มันต้องคนนี้สัตว์ประหลาดมาดิพี่ยิงไส้แตกหมดนะบอกเลย เจอปืนยาวติด scope 8หน่อยเป็นไง ท่านขุนศึกจะต้องภูมิใจในตัวเธอแน่ อีจีเฮเยซ้อมบรรจุกระสุนไรเฟิลก่อนบรรจุกระสุนปืนใหญ่ของเรือรบไงครับ <laughs> อะไรวะคิดมากไปได้ครับคุณผู้ชมอีจีเฮถือปืนก็เท่อยู่เนาะ ได้ไหมครับ ผมว่าแก้ตัวให้ทีมงานแบบนี้ได้ไหมผมว่าได้แหละจริงๆก็แอบคาดหวังว่าจะมีฉากถือดาบเท่ๆออกมาเหมือนกันนะครับ แต่น่าดูไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูหนังจริงเอาแล้วกันนะครับว่าดาบมันจะเท่ขนาดไหน ถ้ามีอะไรที่มันเลยเถิดมากเจอผมแน่นอนครับ <laughs> จองฮีวอนกับ ETA ใน trailer นี้ออกมาน่ารักมากครับ คนละ 18-19 เฟรมครับ ซีนถัดมาก็จะเป็นซีนโบกี้รถไฟร่วงลงมาบนสะพานยูซังอา อีฮยอนซอง คิมดกจา อุ้มอีกิวยอง เห็นไหมครับ เด็กเสื้อเขียวที่นั่งอยู่ข้างหน้าเป็นอีกิวยอง เพราะถ้าไม่ใช่คิมดกจาไม่ลงทุนอุ้มมาด้วยแน่ๆครับ อีกิวยองนี่บังคับเอามาครับผู้สนับสนุนเป็น key man ในตอนท้ายซะขนาดนั้นไม่เอามาไม่ได้จริงๆครับ อันนี้เด็ดครับยูจุงยอกเอาปืนไล่ยิงอะไรสักอย่าง <laughs> ปืนอีกแล้ววะ ได้คงจะมีตำรวจนอนฟุบอยู่แถวนั้นแหละจุงฮยอกก็เลยหยิบเอามาใช้งานไปพลางก่อน ยังไม่ถึงช่วงที่ต้องใช้ดาบไงครับ ดาบสถานภาพิชิตสวรรค์หรือดาบมารสวรรค์ทมิฬอะไรนั่นก็รอไปก่อนเพื่อน ยังไม่ถึงคิวออก รอไปก่อน ตัดไปคิมดกจาสาวหมัดจากปากซอยใส่ซอมบี้ที่เดินเข้ามา อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับอ๋อมีตอนดูมุมนี้ครั้งแรกผมดูว่าเอ้ยยูจุงฮยอกเพิ่งยิงปืนไปทางขวา แล้วคิมดกจาทำท่าเหมือนเคลี้ยงอะไรสักอย่างไปทางซ้าย พวกแกสองคน <laughs> ยิงปืนกับปาระเบิดใส่กันเหรอวะตกลงไม่ใช่ครับพอดูย้อนหลังอีกหลายๆรอบพอมาซูมดูไล่เฟรมช้าๆก็ไม่ใช่แบบนั้นครับยูจุงฮยอกอาจจะยิงปืนใส่ซอมบี้และดกจาอาจจะแค่ต่อยซอมบี้แค่นั้นแหละมั้งนะ สองมุมกล้องสุดท้ายมุมแรกคิมดกจาอุ้มอีกิวยอง มียูซังอา มีเฮียนซอง ทั้งหมดวิ่งหน้าตาตื่นหนีหรือไปหาสักอย่างแล้วตัดภาพมาที่อิกเทียวสลัดพุ่งตัวขึ้นมาขู่ทั้ง3คนสุดท้ายจบ trailer ลงที่พลิกชะตาโลกไปด้วยกันเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ ไล่กันมาทุกฉากทุกซีนแล้วเรื่องที่ดูจะฮือฮาที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตก่อนหน้านี้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องปืนของ EGA ใช่ไหมครับโดนล้อกันยับเลยทีเดียวอันนี้เราพูดถึงไปบ้างแล้วแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เขาคุยกันเลยเถิดไปถึงว่าทีมผู้กำกับทีมผู้สร้างไม่เคยอ่านนิยายแล้วมาทำหนังจะรอดหรือเปล่าอันนี้น่าพูดถึงเหมือนกันครับแต่ผมให้ดูโพสต์นี้หน่อยของคุณวอนดงยอนซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้เขาได้รับหนังสือจากผู้เขียนโดยตรงตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์เลยแหละครับและถ้าจะมองจากระดับโปรดิวเซอร์คงจะไม่ละเลยอะไรแบบนี้แน่ๆคงจะให้ทีมงานเขียนบทศึกษาต้นฉบับให้ดีก่อนจะดัดแปลง <laughs> ก่อนจะดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เพราะถ้าไม่ทำแบบนั้น เราที่อ่านตอนจบกันไปแล้ว พวกเรารู้เลยว่าจบยังไง เส้นโลกมีเยอะแค่ไหน มีลูปอะไรของใครบ้างไทม์ไลน์มันชวนงงขนาดไหน แค่คำว่ารอบ3รอบ 3 อย่างเดียวก็คุยกันได้ทั้งวันแล้วครับ คือถ้าไม่มีตอนจบในหัวเนี่ย เริ่มเขียนฉบับภาพยนตร์ตอนต้นไม่ได้แน่ๆครับ อันนี้ผมว่าเขาไม่พลาดครับ คือวัตถุดิบทั้งหมดอยู่ในมือเชฟนั่นแหละครับ คือเจ้าของส่งวัตถุดิบมาให้เอง แต่ว่า ท่านเชฟจะปรุงออกมาถูกปากพวกเราไหมเนี่ย อันนี้เลยครับ <laughs> อันนี้แล้วที่น่ากังวลส่วนของทางคุณซิงแอนซองเองที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้โดยตรงก็ส่งต้นฉบับที่เป็นต้นตำรับมาให้แล้วแบบพวกท่านก็อ่านกันด้วยนะ <laughs> อย่าลืมล่ะทำหนังโบ้งขึ้นมาโทษพวกเราไม่ได้นะเราส่งไปอ่านแล้ว bye <laughs> คือปรับบทไม่ดูอะไรก็เรื่องของพวกท่านแล้วครับไปแล้วครับส่งหนังสือให้แล้วครับบ๊ายบาย ต่อกันมีมนี้ครับมีมที่เหมือนจะบอกว่านิยายทำดีmanhwaทำดีแต่หนังทำห่วยเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เห็นด้วยซะทีเดียวนะแค่ตัวอย่างไม่ถึง1นาทีบอกทั้งหมดของหนังไม่ได้แน่นอนครับผมยังเชื่ออยู่นะครับว่าตัวหนังเต็มๆน่าจะทำดีกว่านี้แน่นอนแต่ในใจก็แอบหวั่นๆเหมือนกันแหละครับนั่นแหละ trailer ที่ออกมามันยังทำให้เราเชื่อไม่ได้ว่าหนังมันจะออกมาดีจริงๆหรือเปล่าเหมือน trailer ตัวนี้มันยังทำมาไม่โดนใจยังไงไม่รู้ครับหวังว่า trailer อันถัดไปจะเรียกความน่าเชื่อถือจากแฟนๆได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวอย่างหนังที่ดีนั้นเป็นยังไงฮะแต่ตัวอย่าง30วินาทีได้ดูเนี่ยมันเรียกความ hype จากผมได้น้อยมากๆเลยครับ ขอสรุปขอบเขตที่ได้จาก trailer หน่อยนะครับคือไอฉากที่ออกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้ในไทม์ไลน์เขียนคือมีสะพานทงโฮมีดกจาอีกิวยองอีฮยอนซองยูซังอาเจอจุงฮยอกที่สะพานทงโฮนี่เหมือนกันครับส่วนดกจาโดนโยนลงแม่น้ำและเอาตัวรอดจากท้องอิกทิโอซอรัสนั้นไม่มีใน trailer ครับจากนั้นทั้งกลุ่มน่าจะเดินทางจากสถานีรถไฟใต้ดินไปช่วยและรับจองฮีวอนเข้ากลุ่มที่สถานีกึมโฮเดินทางไปชุงมูโรเจอ EJA เป็นคนสุดท้ายและถ้าอ้างอิงจากฉบับนิยายนะฮะซีนที่เจอ ETA โผล่ออกมาได้เป็นซีนที่ไกลที่สุดเท่าที่มีใน trailer ตอนนี้ครับสั้นๆคือจาก trailer ที่เห็นในตอนนี้เริ่มต้นที่รถไฟประสบเหตุที่สะพานทงโฮและไปสุดที่สถานีชงมูโรไปเจอ ETA ครับ และจากข้อมูลใน trailer นี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าภาคแรกนี้อาจจะจบที่ dungeon โรงหนังก็เป็นไปได้นะครับคือถ้าเป็นแค่นี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยหรือเปล่าผมว่าแต่ก็ยังไม่เห็นนะว่า last boss ของภาคแรกจะเป็นตัวอะไรและบีฮยองก็ยังไม่ออกมาครับ <laughs> ข้อมูลน้อยจัดเลยเดาขอบเขตยากจริงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับ trailer ภาพยนตร์ของมุมมองนักอ่านพระเจ้าในชื่อ Omniscient Reader The Prophecy ครับไม่รู้ว่า trailer นี้จะถูกใจผู้อ่านฉบับนิยายกันมากน้อยแค่ไหนพูดคุยกันได้ครับเอาละไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าว่ามี trailer ออกมาอีกหรือไม่ก็เจอกันหลังหนังฉายเลยปีนี้แหละแต่ไม่รู้เดือนไหนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ